คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลกผ่าน Max Muay Thai
Party on, ladies and gentlemen. Moving on to our third fight tonight, Italy versus Thailand.
ในคู่ที่3ในศึก Max Ultimate ครับ thai ปะทะอิตาลีครับนักชกในมุมน้ำเงิน จากประเทศอิตาลีสังกัดค่ายเพชรสมานจังหวัดชลบุรีวัย 28 ปีครับคนนี้นี่เป็นนักชกสไตล์ fighter ทรหดมากครับ
Our Italian fighter tonight, ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, 28 years of age, has that Italian attitude, loves to dish out punishment, but at the same time, he is not afraid to take some back himself. He holds a good professional record of 53 professional fights with 33 professional victories.
สถิติการชกชกมาแล้ว 53 fight ชนะ 33 fight แพ้ 20 fight เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงิน จากประเทศอิตาลี สังกัดค่ายเพชรสมาน ALESSIO แองเจโล
ปรบมือปรบมือ Ladies and gentlemen, introducing our Italian fighter. Fighting out the blue corner tonight, 177 centimeters tall, 68 kilograms, Alessio Angelo!
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงนักชกชาวไทย แต่คนนี้เป็นลูกครึ่งชาวสวีเดนครับสังกัดค่ายสศิประภายิม จังหวัดกรุงเทพมหานครวัย 26 ปีคนนี้นี่เป็นนักชกสูงยาวเข่าดีครับ
แล้ววันนี้ก็ถือว่ามาเปิดซิงครั้งแรกบนเวที Max Muay Thai ของเราด้วยนะครับ Ladies and gentlemen, our Thai fighter tonight, actually a half caste, half Swedish, half Thai. 26 years of age, making his Max debut tonight. Let's see what he has brought to the table to impress the fans. And will this be a memorable night for this guy tonight?
นักชกในมุมแดงครับมาจากจังหวัดมหาสารคามสถิติการชกชกมาแล้ว 75 fight ชนะ 50 fight แพ้ 24 fight ครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดมหาสารคามกวางตุ้งสศิประภาเยี่ยม
อ้าวกำลังใจคนไทยอยู่ไหนเอ่ย Ladies and gentlemen, introducing your Thai Muay Thai warrior tonight, representing Thailand, กวางตุ้ง ศศิประภาเช
เอาละครับความสนุกยังไม่หนีไปไหนนะครับเดินทางถึงคู่ที่ 3 ของรายการกวางตุ้งศศิประภายิมก็จากไทย 68 กิโลกรัมจะเจอกับอเล็กซิโอ แองเจโลครับจากอิตาลีนักชกรูปหล่อนะครับ
โอ้ นานๆจะเห็นนักชกจากอิตาลีนะครับวันนี้คู่นี้จะชกกันในพิกัด 68 กิโลกรัมครับอเล็กซิโอแองเจโลนะครับปัจจุบันอายุ 28 ปีครับส่วนสูง 177 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังที่ max สเตเดียม pattaya ครับ ชนะ 1 แพ้ 2 ครับ ที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมาน ส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับมาจากแคมป์ใหญ่ครับกรุงเทพมหานครครับ ก็คือค่ายมวยศศิประภายิมนั่นเองครับนายกีติศักดิ์น้อยวิบูลย์ครับจากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอายุ 26 ปีครับ ส่วนสูง 172 เซนติเมตรแหมเพิ่งเดินทางมาชกเป็นครั้งแรกนะครับณเวที max สเตเดียม pattaya แห่งนี้ครับ ต้องบอกว่า 2 คู่แรกที่ผ่านมาแหมครบทุกรสชาติจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นความมันความสนุกรวมไปถึงการน็อกเอาท์นะครับ โดนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสายฟ้า
โอ้ทำอยู่ดีๆครับ
จังหวะพลาดเพียงชั่ววิบตาเดียวนะครับ
คือศิลปะแม่ไม้ muaythai นี่ต้องบอกว่าอยู่บนเวทีนี่ห้ามกระพริบตาแล้วก็ สตินี่ต้องบอกว่าอย่าหลุดนะครับ
ใช่ครับ
กรรมการผู้ว่าบนเวทีคู่นี้ครับกรรมการธันวุฒิรังรองอนุสรณ์นะครับกรรมการยอดเยี่ยมของชมรมผู้สื่อข่าวกีฬามวย2ปีซ้อนนะครับส่วนให้คะแนน3ท่านนั้นมีพงศักดิ์แป้นละม่อม ธนพัฒน์เสือแก้วแล้วก็ประภัยประเทศครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของกวางตุ้ง นั่นก็คือน้องอาร์มนะครับ รัตกพลผ่องสุภาครับต้องบอกว่านี่เป็น generation ที่3แล้วนะครับ
ลูกชายของคุณกบถากูลผ่องสุภาครับ
หลานของป๋าไหนผ่องสุภานะครับ
นี่นะครับ
แล้วเร็วๆนี้ป๋าไหนทางคุณถากูลแล้วก็ ลูกศิษย์ของป๋าไหนจะจัดงาน เรียกว่างานรำลึกถึงป๋าไหนผ่องสุภานะครับ
ต้องบอกว่าเป็นอดีตหัวหน้าค่ายมวยชื่อดังเลยครับปั้นมวยดังมามากมายครับ
ต้องบอกว่าอีกตำนาน อีกหน้าของวงการมวยครับ บนเวทีวันนี้กวางตุ้งจะสานต่อตำนานความยิ่งใหญ่ของศศิประภายิมได้หรือเปล่าครับ
ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเคยมาชกเป็นครั้งแรกใน fight นี้นะครับแต่ดูครับ โอ้
ต้องศึกษามาก่อนนะครับมาต่อยที่ max นี่โอ้ยฮุกซ้ายแล้ว ใบหน้าสลับลำตัว กวางตุ้ง
ส่วนทางด้านอเล็กซิโอเนี่ยบอกว่าชกมาแล้วหลายครั้งครับ ค่อนข้างจะรู้รูปเกมสไตล์ของ max muaythai เป็นอย่างดีนี่ครับคว้าคอแล้วเสียบตี โอ้ เอาละครับ เป็นกวางตุ้งนะครับขยับถีบดักเอาไว้โอ
โอ้ย
้ยแข้งซ้ายอ้าว
อ้าว โอ้ย ง่ายๆหรือเปล่าครับโอ้ยแข้งซ้ายของกวางตุ้ง โดนก็ต้องซี่โครงหรือเปล่าครับ
โอ้จังหวะ2แรงบวกครับ เดินเข้ามาเจอแข้งซ้ายครับ ซัดเข้าเต็มๆชายโครงครับจังหวะหายใจหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันแม่
เดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ดูนะครับว่าโดนอะไรนะครับ
ต้องบอกว่าแบบนี้อันตรายนะครับ ไม่รู้ว่ากระดูกร้าวด้วยหรือเปล่าครับดูนะครับจังหวะถีบไปแล้วก็โอ้โห้
โอ ย ไม่มีบังเลยครับซี่โครงซี่สุดท้ายพอดีเลยครับแล้วเต็มแข้งด้วยครับ
โอ้ซัดด้วยหน้าแข้งครับ
แล้วนี่ครับ คือจังหวะพอจุกปั๊บนี่ค่อยๆลงไป
โอ้โหแล้วแหมต้องรีบคลายฟันยางเลยครับหายใจไม่ทันครับแหมผิดหวังตัวเองเลยครับสำหรับอเล็กซิโอครับ เพียงไม่กี่วินาทีของยกแรกเท่านั้นครับโอ้ไปกันบนเวทีก่อนครับ
คุณผู้ชมครับจัดหนักกันอีกหนึ่งคู่นะครับเตะจังๆเข้าชายโครงเลยครับเอาละครับก่อนอื่นครับเราไปลุ้นรางวัลโบนัสหรือซุปเปอร์โบนัสกันก่อนว่าจะแตกหรือไม่ครับ Ladies and gentlemen, it's time for a bonus round. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็ม max No bonus ปุ๋ยโฟร์แมน เอาละครับและผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ And the winner by way from knockout, red corner กวางตุ้งศศิประภาเชม คุณผู้ชมครับอย่าเปลี่ยนช่องมาไหนคู่หน้าครับไทยปะทะจีนครับ Next fight Thailand versus China นี่รับศึก muaythai ความมันระดับโลก8 Max muaythai